ปะทะคารมกันบนท้องถนนค่ะผู้ชายอายุ30กว่าขับกระบะแล้วเจอคุณลุงอายุ60กว่าปาดหน้า
ครับ
ไม่พอใจมีการต่อว่าต่อขานคุณลุงแกก็เห็นท่าไม่ดียกมือไหว้ขอโทษ
อืม
ปรากฏกระบะไม่พอใจปาดหน้าเสร็จจะกระชากคุณลุงลงมาคุณลุงบอกลงไปฉันก็เจ็บสิ
นั่นสิครับ
ปรากฏว่าชายคนนั้นชกเข้าที่ใบหน้าคุณลุงเต็มๆคุณผู้ชมกระดูกร้าวเลยนะคะสำหรับโหนกแก้มต้องรอการผ่าตัดอาการตอนนี้สาหัสสภาพของคุณลุงสำเนาอายุ61โหน่าสงสารนี่แกไปนั่งอยู่ข้างทางนะคะหน้าเดี๋ยวปวดบวมปูดเลยค่ะแล้วแกก็ร้องว่าแกเจ็บปวดมากเลือดกำเดาไหลตลอดเลยต้องใช้ทิชชู่ซับระหว่างรอกู้ภัยเข้ามาส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะคะ
โอ้
รูปนี้เนี่ยมีการนำมาโพสต์ในโซเชียลแล้วบอกว่าลุงขับออกมาจากอ่อนนุช 44 จะออกไปขายของเลี้ยวไปทางตลาดเอี่ยมสมบัติรถคู่กรณีขับกระบะตามมาตัดหน้าตรงซอยอ่อนนุช 54 จากนั้นมีปากเสียงกันคุณลุงก็เปิดกระจกยกมือไหว้ขอโทษคู่กรณีพยายามจะดึงคุณลุงลงจากรถคุณลุงไม่ลงคู่กรณีก็เลยต่อยเข้าไปที่ใบหน้าลุงคือต่อยเข้าไปภายในรถเลยอะค่ะ
ครับ
จากนั้นก็ขับรถออกไป ขณะที่คุณลุงก็ฝืนขับรถต่อไปจนรถคันที่ตามหลังมาสังเกตว่าเอ๊ะลุงขับเซไปเซมาเรียกให้จอดแล้วก็เห็นว่าลุงเนี่ยมีเลือดไหลเต็มใบหน้าทีมข่าวไปคุยกับลูกของคุณลุงนะคะคุณวราพรบอกว่าตอนเกิดเหตุพ่อเนี่ยกำลังขับรถไปขายของที่ตลาดเสรี
แล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไงครับ ว่าคุณพ่อเราถูกทำร้าย
ก็ตกใจแล้วก็รีบไปที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ถูกทำร้ายร่างกายเธอมารู้เพราะว่ามีคนโทรมาแจ้ง
แต่ว่าคุณพ่อไม่ทันพ่อไปโรงพยาบาลก่อน
ตอนที่มาถึงเนี่ยกู้ภัยพาคุณพ่อส่งโรงพยาบาลแล้ว
ตอนแรกพ่อไปโรงพยาบาลอะไรเลย
ตอนนี้พ่อยังพูดไม่ได้เลยค่ะ
ตอนแรกไป
อืม
มีอาการปวดศีรษะโหนกแก้มร้าวหายใจ
สิรินธรค่ะ
หลังจากนั้น
ติดขัด คุณหมอบอกว่าต้องทำการผ่าตัด
คือคุณหมอยังไม่ทำอะไรเลยก็เลยเปลี่ยนโรงพยาบาลมาตรงนี้ค่ะมาสมิติเวช
ขณะเดียวกันลูกสาวอยากถามผู้ก่อเหตุว่า ทำไมถึงทำขนาดนี้ทั้งที่พ่อยกมือไหว้ขอโทษแล้วค่ะ
คุณพ่อเขายกมือไหว้ขอโทษแล้วอะค่ะทำไมคุณถึงไม่หยุด ทำไมไม่ใจเย็น กว่านี้
ตอนนี้ครับคุณพ่อเป็นไงบ้าง อาการตอนนี้
ตอนนี้หนาวสั่นค่ะ แล้วก็มีมึนหัวอยู่คุณหมอแจ้งว่าโหนกแก้วละใช่ค่ะ
ล้าว
ล้าวค่ะ
หายใจไม่สะดวกติดขัด
ใช่ค่ะ
ซึ่งลูกสาวก็นำหลักฐานเข้าแจ้งความแล้วนะคะ
แล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไงครับ
และที่สุดแล้วผู้ก่อเหตุเข้ามอบตัวแล้วค่ะคุณ
ว่าคุณพ่อเราถูกทำร้าย
ก็
ครับ
ผู้ชมผู้ก่อเหตุอายุ
ตกใจแล้วก็รีบไปที่เกิด
33 ปีคนนี้ชื่อคุณณัฐวัฒน์ในมุมของเขาบ้างนะเขาบอกว่าเขากำลังขับกระบะมาทางตรงมุ่งหน้าตลาดเอี่ยมสมบัติจู่ๆกระบะคุณลุงเนี่ยขับออกมาจากซอยอ่อนนุช 44 คือกระทันหันนะคะเอาเป็นว่าหักหลบทันไม่งั้นชนแน่ๆเขาก็เลยโมโหขับตามไปบอกให้คุณลุงหยุดรถมาคุยกัน
อืม ครับ
ยอมรับว่าคุณลุงเนี่ยยกมือไหว้ขอโทษจริงๆแต่คุณลุงก็พูดว่าถ้าตัวเท่ากันเนี่ยกูต่อยมึงไปแล้ว
โอ
ก็เลยบัน้ดาลโทสะชกเข้าให้หนึ่งทีค่ะ
ถ้าน้าเขาไม่พูดแบบนี้ผมก็ไม่ทำแล้วเพราะตอนที่น้าขอโทษผมไม่ได้ทำเขา
ทีเดียวเองเหรอครับ
ทีเดียวครับ
โอ้โหแล้วทำไมเขาลงโดนหนักขนาดนั้นนะ
ทีเดียวครับต่อยเข้าทีเดียวครับสาบานได้เลยครับ
อ๋อ
โอ้ทีเดียวแต่ว่าวัยรุ่นน่ะใช่ไหมแล้วคุณลุงแก60กว่าแล้วอะค่ะทางคดีตอนนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วนะคะหวังว่าอาการคุณลุงจะดีวันดีคืนนะเพราะว่าพออาการดีขึ้นต้องมาให้ปากคำทั้งสองฝ่ายแล้วก็เตรียมแจ้งข้อหากันต่อไปค่ะ
หนักเลยนะ ครับ